โอ้โหแมวเหมียว แมวเหมียวนอนพักผ่อนกันน่ารักจังเลย นอนพักผ่อนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนน่ารักจังเลย มีใครบ้างอบอุ่นดีเนาะ <laughs> อบอุ่นดีจังกอดกันไว้กอดกันไว้ เรารักกันกอดกันไว้พี่น้องกันรักกันด้วยดี ใครสีดำดำอยู่ข้างล่าง พี่ สีลายสีขาวสีทองสีเงิน นอนกอดกันไว้กอดกันเข้าไป อันนี้ใครเนี่ยทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีนอนตรงนี้คนเดียว ทรัพย์ทวีนอนตรงนี้คนเดียว นอนตรงนี้กัน วันนี้ไม่ได้ออกไปเล่นไหนเนาะหลวงปู่ ยังไม่พาไป เดี๋ยวหลวงปู่พาไปก็จะวิ่ง <laughs> เดี๋ยวหลวงปู่พาไปก็จะวิ่งตาม ตอนนี้เล่นตรงนี้ไปก่อนเนาะนอนตรงนี้ไปก่อนนะครับ นอนตรงนี้ไปก่อนนะคะ หลับพักผ่อนกันนะพักผ่อนกันก่อน พักผ่อนกันตรงนี้ สองเหมียวนี่รู้ไม่นอนเหรอครับ ไม่นอนเหรอคะ สองเหมียวยังไม่นอน นอนเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันดีจัง ตรงนี้ก็มี อันนี้ใครเอ่ยชอบพักกา ชอบพักกาไม่ชอบเล่นกับใครอยู่ยอบอยู่คนเดียวชอบพักกาอยู่คนเดียว นอนตรงนี้อีกสองเหมียว นอนตรงนี้อีกสองเหมียวครับ เป็นธรรมชาติของ บ้านป่าชนบท หน้าฝนในยามนี้ ยุงก็เยอะ แมลง ต่างๆที่ เกิดมากับ น้ำฝน จะมีมาก ครับมีเหมียวนอนด้วยกันก็ช่วย ป้องกันยุงให้กันและกันได้ แต่ถ้านอนคนเดียว ยุงก็จะ รุมกัดได้ เหมียวเหมียวมาจากคนละที่ละทางแต่อยู่ที่นี่แล้ว รักกันด้วยดี อันนี้น้องสีนิน น้องสีนิน น้องสีนินมาคอเคลียร์กับพี่ได้ทุกเหมียวเลย น้องสีนินกับน้องสีนวล รุ่นเดียวกัน น่าจะเป็นพี่น้องกันแต่ว่ามาคนละครั้ง อยู่ด้วยกันอย่างดีบุญชิด บุญชิดน้อยตัวน้อยตัวนี้นอนกอดพี่ไว้ นอนกอดพี่ ทางนี้บุญอะไร บุญนำโชคบุญนำชัยบุญชอบบุญชู อยู่กันตรงนี้รุ่นนี้ วัยเดียวกันก็จะอยู่ด้วยกัน ส่วนเหมียวใหญ่ๆวัยใหญ่ก็อยู่คนละที่กัน มาด้านนี้น้องอะไรจ๊ะ ชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะลูก หน้ายังเศร้าอยู่เลย คิดถึงใคร ไปนอนเล่นกับเพื่อนๆ ไปเร็ว หนูชื่อสามสี สามสีนวลขาวค่ะ สามสีนวลขาวนอนคนเดียวตรงนี้ เหมือนกับยังคิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่เนาะ ไม่มีเพื่อนเล่น ไม่เล่นกับใคร คิดถึงใครก็ไม่รู้เนาะ อยู่ตรงนี้แหละ ทางนี้ก็มี เดินไปไหนนั่นน่ะ เดินไปไหนนั่นน่ะ ครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ